ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าบุญง่ายๆ บุญง่ายๆทำไม่ยากหลากวิธี ทำความดีก็มีบุญอุ่นใจได้ ให้รอยยิ้มซึ่งกันและกันพลันสุขใจ ที่บอกทางก็ยังได้ไม่ยากเลย บุญง่ายๆแค่อนุโมทนาสาธุก็ได้บุญแล้ว บุญง่ายๆแค่มีโอกาสได้ช่วยเหลือคน เป็นที่ปรึกษาชี้หนทางสว่างให้เดิน ให้ผู้คนที่กำลังมืดมิดหนทาง ชีวิตก็ได้บุญ บุญง่ายๆแค่เราเห็นข้อความที่โพสต์ออกมาทางโทรศัพท์หรือสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ แล้วเอาออกไปแชร์ให้ผู้คนอื่นได้เข้าใจชีวิตได้มีสุขใจสบายใจเหมือนกับที่เรามีนั่นก็ได้บุญเช่นเดียวกัน เพราะบุญนั้นอยู่ที่จิตศรัทธาที่จริงใจที่จะทำ หาใช่ว่าต้องไปเต้นด้น ดิ้นรน ไปไกลแสนไกลต้องไปสร้างเจดีย์เจ็ดชั้นหรือทำอะไรที่มันเกินความสามารถของเราที่เราจะทำไหว เพราะถ้าหากเราทำไปแล้วไม่สำเร็จ ความทุกข์จะเกิดที่เราแล้วความลำบากใจจะเกิดที่เราแล้ว ตรงนั้นมันไม่ใช่บุญแล้วล่ะมันจะกลายเป็นบาปซะมากกว่านะ เอาแค่พอทางสายกลางก็เพียงพอแล้วมั้ง เพราะฉะนั้นแล้วทุกๆชีวิตที่เกิดมาก็ต่างมีต้นทุนชีวิตมาไม่เท่ากัน มีโอกาสที่จะสร้างบุญเล็กบุญใหญ่มาไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน ฉะนั้นแล้วถ้าเราสุดใจสุดกำลังความสามารถที่จะสร้างสมความดีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่มันไม่สำคัญหรอกมันสำคัญที่เจตศรัทธาของเรามากกว่า เพราะแค่ความคิดดีเป็นอันดับแรก ความคิดที่จะสร้าง บุญจะช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือสังคมแต่ยังไม่ได้ลงมือทำเลยแค่นั้นบุญก็เกิดขึ้นแล้วนะ เห็นปะ ง่ายไหมการสร้างบุญ สร้างความดีน่ะ ซึ่งความดีนั้นคนดีทำง่ายคนชั่วทำยาก ส่วนความชั่วนั้นคนดีทำยากแต่คนชั่วนั้นทำง่าย เพราะฉะนั้นลองคิดดูแล้วกันว่า เราเป็นคนดีหรือคนชั่วกันล่ะ เราทำสิ่งใดไว้สำหรับเป็นต้นทุนของชีวิตให้กับเราบ้าง เอาเลยเต็มที่เลยนะ เพราะชะตาชีวิตนั้นอยู่ในกำมือของเราแล้ว แต่จงอย่าลืมนะว่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว บุญง่ายๆไม่ได้มีอะไรมาก บุญเกิดจากเจตจำนงของคนสร้าง หากชีวิตเราลิขิตไปไม่ผิดทาง แสงสว่างส่องถึงใจไม่หลงตน หากใจตนยังมั่นคง อย่าสงสัย เมื่อทำไปแล้วได้บุญไหม ใจลุ่มหลง เชื่อเถอะว่าถ้าจิตดีนั้นยังมั่นคง บุญหนุนส่งชีวิตนี้ดีแน่นอน คิดถึงตอนก่อนเริ่มทำยังเข้มแข็ง เพียงจิตใจอย่าเปลี่ยนแปลงเป็นเสียก่อน จิตมุ่งมั่นนี่สำคัญทุกขั้นตอน อย่าใจร้อนค่อยๆทำมันดีเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมารู้ใครเห็น เหมือนปิดทองที่หลังพระจะอยู่เป็น ไม่มีใครมารู้เห็นเป็นธรรมดา อยู่แบบว่าอะไรก็ได้ไม่เรื่องมาก เพราะตอนนี้มีโอกาสสร้างคุณค่า อย่าท้อแท้แค่ชีวิตได้เกิดมา ได้สร้างคุณค่านับว่าบุญยังมีบุญ แค่สาธุก็เป็นคุณมหาศาล จิตเบิกบานในทุกการสร้างความอบอุ่น เรื่องง่ายๆที่ได้ทำก็คือบุญ อย่าทุ่มทุนให้มันเยอะอาจเจอต่อ เพียงใจนั้นเพียงพอทุกโอกาส จิตสะอาดสร้างกุศลตนไม่ท้อ แค่วันนี้ยังหายใจได้ไปต่อ ก่อต้นบุญหนุนชีวิตนี้ดีนักแล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร